วันนี้มาส่งงานนะครับAll New U3 รถมี remap F55 มีปั๊มไส้วีโก้ คัด BRC หัวฉีด947เกียร์เวส มีแค่นั้น
ช่วงล่าง
ช่วงล่างทำเองนี่แหละ
โช้คคู่อะ
ช่วงล่างไม่มีอ่างครับ
เดี๋ยวไปชมครับ
ยางฮีโร่แด็ก ใช้งานหลังถนน
รู้เรื่องไป
โอ้ย โอ้ยเจ้าโอ้ย เบื่อคอมนี้จริงเลยเหี้ยไอ้สัส
โอเคประมาณนี้ครับสเต็ปหลังถนน
ไม่ตายไปแล้วเมื่อกี้เหี้ย
ใช่เหรอ
ตีกลับเฉยเลย
โอเคสนใจติดต่อได้ครับอู่ช่างก๊อฟ